นับจากวันนี้ก็เหลือเพียงสัปดาห์เดียวนะคะก่อนจะถึงกำหนดการพ้นตำแหน่งรักษาการนายกสมาคมฟุตบอลของนายวรวีมะกุดีในขณะนี้ค่ะนายเนวินชิดชอบนั้นได้ออกมากดดันสมาคมฟุตบอลอีกครั้งนะคะเพื่อจัดการเลือกตั้งภายใต้กรอบเวลาวันที่ 23 กรกฎาคมตามที่นายอนบสิงห์โตทองได้ยื่นจดหมายแก่สมาคมนะคะโดยขู่จะฟ้องการกีฬาแห่งประเทศไทยและอธิบดีกรมการปกครองหากไม่ดำเนินการใดๆกับสมาคมฟุตบอลอีกด้วยค่ะ กลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะกลุ่มชลบุรีได้นำรายชื่อ1 ใน 3 ของสโมสรสมาชิกขอให้สมาคมฟุตบอลจัดการเลือกตั้งรวมถึงยื่นเรื่องไปถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.อีกด้วยโดยอ้างว่าเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนที่ยึดตามข้อบังคับของสมาคมฟุตบอลในเรื่องสิทธิ์ของสโมสรสมาชิกซึ่งหลังจากมีการยื่นหนังสือจากสโมสรสมาชิกสมาคมต้องจัดการเลือกตั้งภายใน 21 วันซึ่งตรงกับกรอบเวลา 23 กรกฎาคม ขณะที่นายวรวีมะกุดียืนยันว่าฟีฟ่าได้กำหนดให้มีการโหวตรับรองธรรมนูญในวันที่ 9 สิงหาคมก่อนจะจัดการเลือกตั้งได้ในวันที่ 23 กันยายนเพราะหากไม่โหวตรับรองสมาคมฟุตบอลของไทยก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์การเป็นสมาชิก ทางด้านนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ผู้ให้การสนับสนุนนายวิรัชชาญพานิชลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลที่มีแนวคิดเช่นเดียวกับกลุ่มชลบุรียังเชื่อว่าแม้จะไม่จัดการเลือกตั้งตามธรรมนูญฟีฟ่าแต่ฟีฟ่าจะไม่ลงโทษแบนสมาคมเนื่องจากฟีฟ่ายังอนุโลมในเรื่องการดำรงตำแหน่งจากเดิม 2 ปีเป็น 4 ปีซึ่งมีการเขียนบทเฉพาะกาลกำกับไว้ นายเนวินนั้นยังมั่นใจอีกว่าเรื่องจำนวนสโมสรสมาชิกที่2ฝ่ายคิดเห็นไม่ตรงกันว่าจะใช้ 72 หรือ 184 ตามเดิมคงไม่มีปัญหาเพราะสามารถเขียนบทเฉพาะกาลได้เช่นกันค่ะ นายเนวินนั้นสนับสนุนให้เลือกตั้ง 184 เสียงภายใต้ข้อบังคับเดิมของสมาคมและหลังจากการเลือกตั้งก็คาดว่าจะให้การเจรจาอาจจะใช้การเจรจาเพื่อให้ฟีฟ่าเข้าใจทั้งนี้นายเนวินยืนยันว่าการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลภายใต้ข้อบังคับของไทยจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องที่สุดค่ะ
ในแง่ของสมาชิกนะครับ เมื่อครบ 21 วันคือวันที่ 23 กรกฎาคมเนี่ยนะครับก็จะต้องทำหนังสือ ถึงผู้ว่ากกท.ให้ดำเนินการ ถ้ากกท.ไม่ดำเนินการก็ ภายใน 7 วันก็ แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ว่ากกท.ครับ ก็ผมบอกแล้วไงก็สมาคมฟุตบอลประเทศฟีฟ่าก็ย้ายไปอยู่ประเทศฟีฟ่าอย่าอยู่ประเทศไทย ถูกต้องครับก็ต้องทำตามกฎหมายไทยครับเพราะผมเป็นคนไทย แล้วสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นของคนไทย
สำหรับนายวรวีนั้นจะพ้นวาระการรักษาการนายกสมาคมฟุตบอลภายในวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะนายเนวินประกาศว่าหากกกท.และกรมการปกครองไม่ดำเนินการให้สมาคมเดินหน้าจัดการเลือกตั้งเขาจะฟ้องร้องทั้งสองหน่วยงานตามมาตรา 157 ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ และหากการเลือกตั้งภายใต้ข้อบังคับของสมาคมฟุตบอลทำให้นายวิรัช ชาญพานิชได้รับเลือกให้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลนายวิรัชนั้นก็ยังได้ประกาศไว้แล้วเช่นกันว่าจะแก้ไขข้อบังคับของสมาคมฟุตบอลเพื่อให้ใช้ธรรมนูญฟีฟ่าหลังจากนั้นจึงจะลาออกจากการดำรงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลเพื่อหลีกทางให้นายอดิศักดิ์เบญจสิริวัลก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแทนค่ะ